ปัญหาที่มันเข้ามาเนี้ยมันมีประโยชน์อะไร เราได้ประโยชน์อะไรแอบแฝงในเหตุการณ์นั้นๆ มันอาจจะทำให้คุณเติบโตขึ้นไหม มันทำให้คุณเก่งขึ้นไหม มันทำให้คุณประสบความสำเร็จขึ้นไหม มันเป็นบทเรียนที่นำส่งคุณไปสู่อนาคตที่ดีๆหรือเปล่า อดีตเปลี่ยนไม่ได้ แต่สามารถทำความเข้าใจได้ จริงๆ หลายๆ คนมีอดีตที่ไม่ดี มีอดีตอันเลวร้าย และอยากจะเปลี่ยนแปลงมัน อยากจะแก้ไขมัน ผมมีวิธีการง่ายๆ สี่ ขั้นตอน ข้อที่หนึ่ง อย่าหนีปัญหา จงรับมือกับทุกปัญหา ต่อให้คุณหนี คุณไม่มีทางที่จะหนีได้ คุณต้องเผชิญหน้ากับความจริง คุณต้องยอมรับมันว่าตอนนี้ปัญหาที่คุณเจออยู่มันคืออะไร หรือสิ่งที่มันทำให้คุณชอกช้ำ สิ่งที่มันทำให้คุณชีวิตคุณไม่ไปไหน ทำให้ชีวิตคุณย่ำอยู่กับที่มันคืออะไร คุณต้องยอมรับมัน แล้วก็เผชิญหน้ากับความจริง ข้อที่สอง ทำความเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ปัญหาที่มันเข้ามาเนี้ยมันมีประโยชน์อะไร เราได้ประโยชน์อะไรแอบแฝงในเหตุการณ์นั้นๆ มันอาจจะทำให้คุณเติบโตขึ้นไหม มันทำให้คุณเก่งขึ้นไหม มันทำให้คุณประสบความสำเร็จขึ้นไหม มันเป็นบทเรียนที่นำส่งคุณไปสู่อนาคตที่ดีๆหรือเปล่า ข้อที่สาม คลี่คลายปัญหาและลงมือแก้ไข ทุกครั้งที่เวลาเรามีปัญหา สิ่งที่จะทำให้เราผ่านมันไปได้ สิ่งที่จะทำให้เราเอาชนะมันได้ คือการลงมือแก้ไขมัน ลองดูว่าในปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี้ย เราจะแก้ไขมันด้วยวิธีไหน วิธีไหนที่จะจัดการมันง่ายที่สุด วิธีไหนที่ทำให้เราเอาชนะมันได้ง่ายที่สุด ข้อที่สี่ เปลี่ยนความคิดว่าอดีตที่เลวร้าย เรื่องราวที่เลวร้าย อุปสรรคและปัญหาต่างๆเนี้ย มันนำส่งเราไปสู่จุดที่ดีที่สุด ให้คุณบอกกับตัวเองแบบนี้ทุกครั้งเลย เวลาที่คุณเจออะไรหนักๆ เวลาที่มีเรื่องราวในอดีตที่มันเลวร้ายหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้คุณบอกกับตัวเองเอาไว้เลยว่า เรื่องราวเหล่านี้นำส่งเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดในอนาคต ต่อให้ตอนนี้เราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าตอนนี้มันมันดียังไง ตอนนี้มันมีประโยชน์อะไรยังไง แต่เชื่อผมเถอะว่าวันที่คุณผ่านไป วันที่คุณเติบโตขึ้น คุณจะนึกออกว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันทำให้คุณดีขึ้นยังไง คุณไม่สามารถที่จะลืมอดีตได้ แต่คุณสามารถทำความเข้าใจและสามารถแก้ไขมันได้ ผมเคแมนครับ สิรภพ เจ้งชูช่วย